เฮ้ย มึง หยุดก่อนเลยกูว่าหยุดกูว่ามันไก่ก่อยปะ
เออมันน้อยอ่ะ
กูว่าคนน้อยโทรตามเพื่อนนะไอ้แจ็คก่อนมันอยู่ป่ะ
เออดูดิ
ตายแล้ว ตังหมด
โอ๊ย
ก็ตังกูหมดอะ
เอาแล้วจะทำยังไงล่ะ
ไปข้างนอกไปนะ
โอ้โหสงกรานต์นี้มันจะมีเวลาไหนข้างนอก
เออว่ะรถก็ติดเนาะมันไม่สะดวก
ยืมเงินได้ไหมล่ะ
เฮ้ย นี่กูลืมปะกูมีแอป I Love Pay
ไหน
ไหน
อะไรอ่ะ
นี่กูบอกเลยว่าแอปเนี้ยสะดวกมาก ก็นี่นะทุกวันนี้เวลาพ่อกูใช้ไปอะไรนะกูก็ใช้แอปนี้ตลอดเพราะบอกเลยค่ะว่าเป็นคุณนายนอนอยู่ในบ้านสะดวกสบายอยู่เมืองนอกเขาก็โอนได้
ไหนแอปอะไรไหนดูซิไหน
นี่ I Love Pay อันนี้ค่ะ เห็นไหมว่ามันเลิศนี่มันจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้หมดเลยนะคือไม่ต้องไปข้างนอกเลยนะอยู่ต่างประเทศก็จ่ายบิลได
โอ้ยเลิศ โอ้ยอยู่บ้านสบายจัง
้ เดี๋ยวกูจะพาไปดูว่าแอปเนี้ยมันทำอะไรได้บ้าง
ต้องทำอะไรยังไงอ่ะ
เดี๋ยวกูพาไปดูจบ
นี่เลยค่ะแอปพลิเคชัน I Love Pay ซื้อขายเพลินเติมเงินง่ายจ่ายบิลสะดวกนะคะ เข้ามาก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะคะ แล้วก็จะขึ้นหน้าหลักแบบนี้ ซึ่งแอปนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าสาวๆที่เป็นนักช็อปออนไลน์เนี่ยแนะนำว่าควรมีแอปนี้นะคะ แม่บ้านคนไหนที่ต้องจ่ายบิลทุกเดือนค่ะน้ำค่าไฟนู่นนี่นี่นั่นค่ะโทรศัพท์แอปนี้เลยค่ะ สะดวกมากๆนะคะ ที่สำคัญไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย แอปนี้นะคะสามารถซื้อเสื้อผ้าได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหมวกกระเป๋านาฬิกานะคะ เยอะแยะมากมายเลย แต่ที่ใจชอบก็คือ เวลาเราจ่ายบิลทุกครั้งเนี่ยเราจะได้เงินคืนกลับมาทุกครั้งที่เราจ่ายบิลด้วย โอ้ยแกคือเราสามารถสะสมเงินตรงนี้นะคะ ที่เราได้คืนมาเนี่ยไปช็อปออนไลน์ได้อีกด้วยนะคะนี่เติมเงินนะคะ ก็มีทุกเครือข่ายเลย ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac นะคะ True Move แล้วก็ระบุจำนวนที่เราจะโอนนะคะ แอปนี้เนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะ พอเราโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมี SMS เข้ามาในเครื่องเลยค่ะว่าเราได้เงินคืนกลับมาแล้วแก 1%เฮ้ยคือมันเลิศมากแอปนี้นะคะ Android iOS นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยนะ เลิศนี่เห็นไหมข้อความก็จะเข้าแล้วค่ะว่าเราได้เงินคืนกลับมา เลิศค่ะสาวๆควรมีนะลูกจะได้ไม่นก เอาไว้เปย์ผู้ชงผู้ชายเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ
มึงกูบอกเลยว่าสะดวกมาก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย แค่ใช้แอป I Love Pay แค่ไหนก็เลิศแล้ว
เราต้องดาวน์โหลดมาใช้กันบ้างแล้วนะพวกเราอ่ะ
นี่ไปดาวน์โหลดได้เลยนะ เพราะว่า Android ก็โหลดได้ iOS ก็โหลดได้
เลิ
เลิศไหมล่ะ
ศมาก
แต่มึงอย่าเพิ่งไปสนใจ กูว่าเรามาเต้นส่งท้ายรอระหว่างอีแจ็คมาไหม
เอ
เดี๋ยวไปเต้นรออีแจ็คกัน
ไปค่ะ